ไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูเฟซปิดกั้นค่ะ ยกค่ะ ตัวนี้ค่ะรหัส A21 นะคะหนูพูดตรงๆ อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะ อย่าเอา Facebook ปิดกั้นมาเป็นข้ออ้าง สวัสดีวายอ สวัสดีสาวลาวสปปลาววายออีกเทื่อนึงโอ้ขากระแข็งเลยเด้อหวานนี่ <laughs> วันนี้มาเรื่องสำคัญที่สุดนะคะไลฟ์สดไม่มีคนดู หนูดูคลิปพี่เจี๊ยบแล้วหนูอินมากนะคะ พี่ขาหนูไปเริ่มไลฟ์สดเลยหนูเริ่มหาเงินโอ้โหหนูร้อนเงินค่ะพี่แล้วหนูก็ตั้งกล้องไลฟ์เลยค่ะพี่แต่พี่ขาทำไงดีคะไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูเฟซปิดกั้นค่ะ หลายๆคอมเมนต์มาในแนวทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เจี๊ยบจะมาตอบคำถามนี้ให้กับทุกคนในคลิปนี้นะคะ ปัญหาที่ทุกคนเจอในตอนนี้เป็นสิ่งปกติธรรมดาของแม่ค้าไลฟ์สดที่ต้องเจอ เพราะฉะนั้นเข้าเรื่องเข้าราว เน้นๆเนื้อเนื้อจะมาบอกในสิ่งที่ไม่มีใครบอก พูดในสิ่งที่ไม่มีใครพูดลองถูกอย่างเดียวไม่ต้องมาลองผิดเหมือนเจี๊ยบอย่างแรกเลยค่ะพี่ วันนี้เห็นลุคน้องเจี๊ยบไหมคะ วันนี้เห็นลุคน้องเจี๊ยบไหมคะอ่ะโพสค่ะอ่ะโพสค่ะอ่ะโพสค่ะ เรื่องแรกที่สำคัญในการที่จะทำให้คนดูเราไลฟ์สดคือ 1 เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของบุคลิกภาพของเรานะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเตี้ยล่ำดำในโลกนี้ไม่มีคนเตี้ย มีแต่คนเล็กกระทัดรัดไม่มีคนอ้วน มีแต่สาว plus size ไม่มีคนดำ มีแต่ผิวสีแทน ผิวสีน้ำผึ้งเท่านั้นนะคะ ใครพูดว่าดำตบปากค่ะ ในการที่เราจะไลฟ์สดสิ่งแรกเลยนะพี่ น้องเจี๊ยบแชร์เลยนะ น้องเจี๊ยบตื่นขึ้นมาตี 4ตี 5สั่งของ หลังจากนั้นใช้เวลาในการแต่งตัวแต่งหน้า สีไหนเราสวยสีปากบ่แดงบ่มีแรงไหลเด้อค่ะพี่น้อง เด้อค่ะเด้อ แต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้ดีพี่ขาความพร้อมตรงนี้สำคัญไหมสำคัญมาก ถ้าพี่ตื่นมาหัวกระเซาะกระเซิงเลยจ้า มาไลฟ์ในชุดนอนเลยจ้า ทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้วนะคะ การที่พี่จะไลฟ์พี่ต้องหยิบเสื้อผ้าชุดที่พี่คิดว่าสวยที่สุดนะคะ ที่น้องเจี๊ยบได้สอนไปในคลิปแล้วคือชุดเปิด แล้วแต่งหน้าทำผมสวยที่สุดดีที่สุดที่ทำให้บุคลิกภาพเราดีที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วความสวยบางคนมาคอมเมนต์บอกน้องเจี๊ยบพี่เจี๊ยบค่ะหนูดำค่ะหนูอ้วนค่ะหนูไม่กล้าไลฟ์เลยหนูไม่สวยค่ะไลฟ์ได้ไหม บอกตรงนี้ก่อนเลยนะคะ หยุดความคิดนั้น หยุดตรงนี้หยุดไว้ก่อน เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงไม่ใช่บุคลิกภาพในเชิงสูงต่ำดำเตี้ยสวยหรือเปล่า แต่หมายถึงร่างของเราที่เราทำให้ร่างของเราน่าดู น่าชม น่าเอ็นดู น่าจับตามอง โอเคไหมคะคุณพี่ เราจะบอกว่าการแต่งตัวให้พร้อมนะคะ ในการที่จะไลฟ์สดเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่า first impression เจอแล้วน่าดูน่าสนใจโอเคไหมคะ ต้องใส่ใจมากๆ เราเรียกว่าภายนอก หลังจากนั้นสิ่งต่อไปเราเรียกว่าภายใน ภายในใจของเราต้องพร้อม พลังเราต้องมี energy เราต้องมา หลายหลายคนดูคลิปน้องเจี๊ยบแล้วไม่น่าเบื่อเลยพี่เจี๊ยบคะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะดูสนุกฟังสนุกไม่เบื่อเลยไม่หลับยาวแค่ไหนก็ฟังได้เพราะอะไร เพราะพลังที่น้องเจี๊ยบมีเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนซ้อมร่างมาแล้ว การไลฟ์สดที่ไม่มี energy เราเรียกว่าไลฟ์ขึ้นมาแล้ว monotone พี่คะวันนี้เราจะมาขายเสื้อผ้ากันนะคะโอ้โหพี่ขาคนไทยใจร้อนตอนนี้เราบอกเลยนะคะ ถ้าพี่ไม่สามารถที่จะนะคะ energy แผ่ไปถึงคนดูของเราภายใน 3 วิออกแล้วค่ะ ออกไปแล้วให้พี่จัดฉากสวยงามขนาดไหน ให้พี่แต่งตัวขนาดไหนแต่พี่นะคะ monotone เมื่อไหร่ไม่มีเหลือเลยค่ะคุณพี่ขาเพราะฉะนั้นเตรียมใจให้พร้อมเคลียร์ใจให้ดีโอ้ยเมื่อคืนค่ะทะเลาะกับสามีค่ะคุณพี่ขาไม่พร้อมเลยค่ะอุ้ยตายแล้วที่บ้านมีปัญหาอย่าไลฟ์ถ้าเกิดจิตใจพี่ยังขุ่นมัว และยังไม่คิดว่าเราจะสนุกได้ในวันนั้น อย่าไลฟ์หากพี่ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาไลฟ์แล้วมันต้องมาเฮ้ย energy ต้องดี พลังต้องมีเสียงต้องได้ สิ่งสำคัญเลยนะคะพี่เวลาพูดในไลฟ์สดเนี่ยมันมีลูกค้ามากมายที่ดูเราเพียงแค่ 2 หรือ 3 วิ เพราะฉะนั้นต้องเข้าเนื้อหาเน้นๆ ใช้คำพูดที่น่าฟัง ยิ้มแย้มแจ่มใสตลกโปกฮาวาซัน ทุกวันนี้คนมาดูไลฟ์นะคะ คลายความเครียดหาความบันเทิง เลยว่าหลายๆไลฟ์ที่เขาดังที่เขาปังเขามีคนดูเยอะๆ เพราะเขามีเสียงหัวเราะความสนุกความแตกต่าง ไม่ใช่มายืนขายยกค่ะ ตัวนี้ค่ะรหัส A21 นะคะ ไม่ได้พี่เป็นที่มีสีสัน พี่จะโพสต์ขายเดินแบบหมุนตัวร้องเพลงทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นพื้นที่ของพี่ แล้วคิดเสมอว่าพี่พูดกับคนดู พี่ไม่ได้พูดกับจอมือถือหรือกล้อง พี่ฟังหนูนะ พี่ฟังหนูนะ ถ้าวันไหนใจไม่เคลียร์ใจไม่พร้อม energy ไม่มาพลังไม่มีหนูจะไม่ไลฟ์พี่คะแล้วหนูจะทำยังไงให้ใจพร้อมนะคะบิวพี่ บิวตัวเองฮะเราบอกเสมอนะคะว่าให้บอกตัวเองว่าร้อนเงินเมื่อไหร่ความพร้อมจะมา สิ่งสำคัญในการเตรียมตัวที่จะทำให้คนดูมาดูไลฟ์เรานะคะ ไม่ใช่กล้องที่สวย ไม่ใช่กล้องที่ดี ไม่ใช่แสงที่พร้อม แต่เป็นความพร้อมจากตัวของเราทั้งภายในและภายนอก นี่คือ 2 เรื่องสำคัญที่จะพูดสั้นๆ นี่เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไลฟ์อยู่นะคะ ถ้า energy เรามีพอนะไลฟ์อยู่ชื่อของลูกค้านะคะ เด้งขึ้นมารีบอ่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่พรรัตน์ค่ะ เรียนเชิญเข้ามาฟังเลยนะคะ สวัสดีพี่จุติมาค่ะ สวัสดีพี่ชุติมาลามอค่ะ สวัสดีแม่ลิสค่ะ และสวัสดีทุกคนที่เข้ามาในตอนนี้ คือถ้าพี่อ่านชื่อนะคะ มันเป็นการเพิ่มพลัง และมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าที่เขาเข้ามา นี่คือ energy 4 ชั่วโมงที่น้องไลฟ์น้องไม่เคยหยุดพูดมีพักหายใจเลยนะคะทุกคนจ๋า เพราะอะไรรู้ไหมคะ แค่พี่หยุดหายใจหรือเหม่อลอย หรือหลุดโฟกัสจากหน้าจอตรงนี้ไปลูกค้าออกแล้ว คนไทยใจร้อนนะพี่นะ เขาจะอยู่กับพี่ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาสำคัญ คือสร้างให้มันสนุกให้มันมีสีสัน แต่ก่อนที่คนอื่นจะสนุกพี่ต้องสนุกก่อน บอกตัวเองว่าวันนี้ฉันมาไลฟ์แล้วฉันจะสนุก เสื้อผ้าฉันดี ฉันอินกับการไลฟ์ของพี่ต้องอินกับการขายของก่อน ต้องอินไม่ได้คิดว่าวันนี้ฉันจะต้องขายให้ได้ตังค์ลืมความคิดนั้นไป ก่อนไลฟ์ให้ร้อนเงิน แต่ในไลฟ์ให้สนุกเข้าใจปะให้คิดว่าเฮ้ยวันนี้เรามีของดีเราอยากแบ่งปันให้ทุกคน สิ่งสำคัญที่จะบอกพี่ๆวันนี้เลยนะ เอาสั้นๆได้ใจความ พี่สนุกลูกค้าสนุก พี่อยากขายลูกค้าอยาก F แต่ถ้าพี่คิดว่า โอ๊ยจะมีคนดูไหมนอคือคนดูน้อยลงจิตตกลง อันเนี้ยไม่ work ตั้งแต่ความคิดแล้วพี่ ถ้าพี่เซตความคิดว่าโอ๊ยวันนี้ไลฟ์แล้วจะมีคนดูไหมผู้ใดสิเบิงข่อยนอมื้อนี้สิมีบ่นอสิขายออกบ่นออันนี้ขายไม่ออกตั้งแต่แรกคุณพี่คะเราเรียกว่าไม่ได้เตรียมใจให้ขายดีค่ะ ถ้าเตรียมใจให้ขายดีคือเตรียมใจแบบไม่คิดเรื่องนั้นเลยมาจะขายสองคนก็จะขายชุดลูกไม้นี้สวยมาก สวยที่สุดในจักรวาลนี้และ 3 โลก หนูเรียนเชิญพี่เลยนะคะ หนูบอกเลยพี่ งานดี งานปัง Energy เราได้สายตาเราโฟกัสที่ลูกค้า ให้คิดว่าสายตาเราโฟกัสที่ลูกค้านะคะ อย่าคิดว่าเรามองกล้องเรามองโทรศัพท์ วันนี้บอกสิ่งสำคัญง่าย ๆ ที่จะทำให้ทุกคนผ่านคำว่าไลฟ์สดยังไงให้มีคนดูไปได้ หัวใจสำคัญ มันอยู่ตรงนี้พี่เวลาพี่ไลฟ์ไม่ได้หนูพูดตรงๆ อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะ อย่าเอา Facebook ปิดกั้นมาเป็นข้ออ้าง ขีดเส้นใต้ตรงนี้ และปลอบใจตัวเอง โอ้ยวันนี้ขายไม่ได้ Facebook ปิดกั้น Facebook ปิดกั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะพี่ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าการที่พี่ขายของไม่ได้ไลฟ์สดไม่มีคนดูมัน Facebook ปิดกั้น หรือว่าเพราะพี่ยังไม่น่าสนใจมากพอ พี่ยังจับลูกค้าไม่อยู่ พี่ยังเอาลูกค้าไม่ได้ พี่ปิดการขายหน้าไลฟ์ไม่เป็นทำยังไงคะพี่เจี๊ยบทำยังไงทำยังไง ติดตามน้องเจี๊ยบไงฮะกดติดตามช่องวริสราพาดีย์ น้องเจี๊ยบจะพาทุกคนนะคะ ดีไปด้วยกัน เทคนิคต่อไปในการที่จะทำให้ไลฟ์แล้วมีคนดูคืออะไร เพราะนี่แค่บอกไป2ขอเองเด้อค่ะเพิ่ง2อย่าง เตรียมกายภายนอกและเตรียมกายภายใน ยังมีอีกหลายหัวข้อที่จะทำให้เราไลฟ์สดแล้วมีคนดู อย่าหาข้ออ้างอื่นใดให้ชี้มาที่ตัวเอง แล้วปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ และขอให้ทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันการไลฟ์สดหาเงินได้จริงค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ สวัสดีพี่น้องปองเปา บ๊ายบายจ้า